แปลงที่มีสระน้ำนะครับบริเวณรอบที่ดินนะครับเราทำการล้อมรั้วให้ลูกค้าเอาไว้แล้วนะครับตรงนี้นะครับด้านท้ายนี่นะครับมีร่องสวนอยู่ด้วยนะครับต่อไปในบริษัทจะเข้ามาทำบ้านเฟส6ในโครงการนี้นะครับก็จะมีบ้านสวนเข้ามาเราจะมีแปลงที่ทำการปลูกต้นไม้นะครับเป็นกล้วยเป็นมะม่วงนะครับเป็นขนุนนะครับเป็นไม้ผลต่างๆไม้ป่านะครับหรือว่าไม้กินใบเนี่ยเราก็จะดีไซน์ให้ปลูกในแปลงเลยโดยที่ว่าลูกค้าไม่ต้องคิดแล้วคือมาปุ๊บอุ๊ยถ้าชอบคือถูกใจปุ๊บจองแปลงนี้เลยก็มีครับสำหรับลูกค้าที่มาผ่อนที่กับเราแล้วปุ๊บ อยากปลูกบ้านสามารถที่จะปลูกสร้างได้เลยนะครับราคานะครับอันนี้คือราคาที่ เรียกว่า ปฏิเสธได้ยากนะครับออปชั่นเต็มแบบนี้นะครับเราผ่อนเพียงเดือนละแค่ไม่เช็คเครดิตบูโรไม่เช็คว่าท่านทำอาชีพอะไรนะครับหรือว่าไม่ต้องมีคนค้ำและก็
ทางนั้นใช่ไหมพี่
ไม่ต้องดูประวัติทางการเงินใดๆทั้งสิ้นคือขอให้ท่านเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนมายื่นให้เราเห็นว่าท่านเป็นคนไทยสามารถผ่อนที่ดินกับทางเราได้เลย
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับกับเจมส์ที่ดินมั่งคั่งเช่นเคยนะครับวันนี้เราพาลูกค้ามาชมแปลง1ไร่ได้ข่าวว่าออปชั่นครบเลยนะฮะดูครับล้อมรั้วขุดสระมีร่องสวนในแปลงแล้วด้วยนะครับตัดหญ้าเรียบร้อยสวยงามมากนะครับส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอเชิญพบกับพี่หน่องคนดีคนเดิมของเรานะครับสวัสดีครับพี่
Okay.
สวัสดีครับสวัสดีครับเจมส์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีแปลงสวยๆนะครับแล้วก็คุณภาพแน่นๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่ใกล้ถนนลาดยางเพียง200 เมตรเท่านั้นนะครับใกล้ตลาดสกโจมใกล้ตลาดดอนเจดีนะครับเพียงลูกค้าขับมาจากดอนเจดีเพียงไม่เกิน15 กิโลก็สามารถจะถึงแปลงนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาลูกค้าดูนะครับว่ามีความสวยยังไงนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับแปลงนี้ชื่อว่าแปลงปัญญาการนะครับ
แปลงปัญญาการ
ครับขนาดแต่ละแปลงประมาณ1ไร่นะครับออปชั่นเต็มออปชั่นล้นยังไงเดี๋ยวผมพาดูเนาะที่ลูกค้าสังเกตเห็นนะครับก็จะเป็นแปลงที่มีสระน้ำนะครับมีร่องสวนนะครับแล้วก็มีบริเวณที่ถมเอาไว้ให้ลูกค้าได้ปลูกบ้านกันด้วยนะครับบริเวณรอบที่ดินนะครับเราทำการล้อมรั้วให้ลูกค้าเอาไว้แล้วนะครับสำหรับท่านที่อยากจะอยู่อย่างปลอดภัยไม่อยากให้
ครับผม
มีการลุกล้ำนะครับหรือว่า คนเลี้ยงวัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆเข้ามาแทะเล็มพืชที่เราปลูกในแปลงเนี่ยนะครับแปลงนี้ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเราทำการล้อมรั้วนะครับแล้วก็ติดประตูด้านหน้าเอาไว้ให้ด้วยนะครับ
ด้านหน้านี่เป็นประตูอะไรครับพี่
Okay.
ด้านหน้าที่เห็นนะครับเป็นประตูเหล็กนะครับ
ประตูเหล็กเลย
เป็นประตูเหล็กคุณภาพเลยนะครับแล้วก็
โอ้
มีความกว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ ประมาณ 5 เมตร แล้วก็เป็นบานเลื่อนเนาะสามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อย่างสบายเลยเราใช้ เหล็กหนาแล้วก็ล้อที่มีคุณภาพเลย ตรงนี้เลยนะครับก็ถมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สามารถจะปลูกสร้างบ้านได้นะครับขนาดพื้นที่บริเวณที่เราเว้นไว้นะครับบริเวณที่ปลูกบ้านเนี่ยก็จะกว้างประมาณเกือบเกือบ100 ตารางวานะครับเกือบเกือบ100 ตารางวา แล้วก็จะมีสระน้ำบริเวณด้านข้างตรงนี้เลยนะครับ ที่ลูกค้าเห็นนะครับ สระน้ำนี่ก็จะขนาดประมาณ 50 ตารางวานะครับ50 ตารางวา
Okay.
บริเวณโดยรอบเนี่ยครับเราดีไซน์ออกแบบมาเพื่อจะให้ลูกค้าสามารถจะปลูกพืชหรือว่าปลูกผักที่เราอยากจะรับประทานนะครับ แล้วก็ใช้น้ำในสระเนี่ยรดได้อย่างสบายเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เป็นบริเวณที่เรายกร่องสวนเอาไว้นะครับ เอาไว้สำหรับการปลูกไม้ผล หรือว่าเป็นไม้ป่าก็ได้นะครับ
ไม้ป่าอย่างเช่นอะไรบ้างครับพี่
เช่นพยุงนะครับสัก
ไม้พะยูง
หรือว่าประดู่นะครับ ก็จะเหมาะกับบริเวณภูมิอากาศของสุพรรณแถวๆนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับไม้อย่างอื่น เช่นไม้ที่ต้องการการชุ่มน้ำเราก็จะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าแถวเนี้ยนะครับเขาจะน้ำไม่ท่วมขังนะครับ จะ เวลาหน้าแล้งเนี่ยก็จะมีการขาดน้ำบ้างบางช่วงนะครับ แต่ว่าแนะนำถ้าลูกค้า มาอยู่อาศัยจริงๆ ผมก็แนะนำว่าถ้าเจาะบ่อบาดาลหรือว่าใช้น้ำเกษตรของแปลงที่จัดไว้ให้เนี่ยก็สามารถจะรดน้ำต้นไม้ได้ตลอดนะครับ ไม่ขาด
ส่วนด้านหลังไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยว
ด้านหลัง
พาท่านผู้ชมไปชมนิดนึง
มาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมดีไซน์ไว้หมายถึงว่า เรามีรั้วให้ตรงนี้สมมุติว่าถ้าลูกค้าต้องการปลูกกระถินชะอมนะครับ หรือว่าจะเป็นขี้เหล็กตัดใบเนี่ยก็จะดีมากๆเลยบริเวณขอบด้านนี้ครับขอบด้านข้างเนี่ยเราสามารถจะปลูกเป็นผักพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ
รั้วยาวไปเลยนู่นเลย ครับ
เพื่อที่จะเอาไว้บริโภคในครัวเรือน หรือว่าเราอาจจะเอาไว้จำหน่ายก็ได้นะครับด้าน
แทบไม่ต้องไปตลาดเลย
ใช่ครับแล้วด้านท้ายที่เราเห็นเป็นแนวป่าตรงนั้นนะครับ
ครับ
แปลงใกล้เคียงเขาปลูกเป็น กระถินเทพาไว้นะครับ เพื่อจะเป็นสวนป่ากระถินนรงค์กระถินเทพาเนี่ยจะเป็นพืชที่โตไวนะครับเขาก็เอาไว้ เกี่ยวกับเรื่องของการนำไม้ไปใช้เป็นไม้ที่ ไปทำฟืนทำถ่านอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นไม้ที่เอาไว้เข้าโรงงาน นะครับ ตรงนี้นะครับด้านท้ายนี่นะครับ ที่เราเห็นก็จะ มีร่องสวนอยู่ด้วยนะครับนี่นะครับ
อ๋อมี ด้านท้ายแปลงด้วย
นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะกักน้ำให้อยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาผ้าใบปู แล้วก็กักน้ำไว้ใช้เลี้ยงปลาหรือว่าเป็นพืชน้ำก็ได้นะครับ
ถ้าเกิดจะเอาน้ำเข้าร่องสวนต้องทำยังไงบ้างครับพี่
จะเอาน้ำเข้าร่องสวนเรามีระบบท่อเกษตรนะเรามีระบบท่อเกษตรให้หน้าแปลงนะครับ
ใช่ตอนนี้น้ำไม่มีเลย อ๋อครับ
แล้วก็ลูกค้าก็สามารถจะเปิดใช้แล้วก็สูบลงในร่องสวนได้นะครับ ก็จะมีค่าบริการเป็นรายวันนะครับ นะครับหรือว่าถ้าลูกค้ากักเก็บไว้บริเวณตอนช่วงที่เป็นหน้าฝนเนี่ยลูกค้าก็สามารถจะกักเก็บได้เองเลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่าย
ถ้าเกิดบริษัทเปิดให้ก็มีเสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยครับมีค่าบริการนิดหน่อยส่วน
Okay.
บริเวณสระน้ำที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเราก็เหมาะสำหรับการเลี้ยงปลาหรือเป็นพืชน้ำนะครับเช่นบางท่านอาจจะเลี้ยงปลากินพืชเช่นพวกปลาตะเพียนนะครับปลานิลปลาทับทิมอะไรเงี้ยก็สามารถจะเลี้ยงบริเวณสระด้านหน้าได้นะครับ
ได้ครับ
นี่
เดี๋ยวพี่หน่องพาชมหลักหมุดหน่อยได้ไหมครับว่าหลักหมุดมีอยู่ตรงไหนบ้าง
หลักหมุดก็อยู่มุมเลยครับแปลงนี้จะเป็นแปลงที่เป็นแปลงผ่อนนะครับก็จะ รอแบ่งกรรมสิทธิ์ตอนเมื่อครบ3ปีนะครับ แต่ว่าเราทำการสอบเขตรังวัดไว้ให้แล้วนะครับว่า อยู่ตรงไหนตรงไหนเนื้อที่ของท่านจะถึงตรงไหนนะครับเนี่ยครับ
อ๋อหลักหมุด
หลักที่เรา ก็ปักไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
อ๋ออยู่ตรงเสารั้วพอดีเลย
ใช่เสารั้วพอดีเลยแล้วก็
ก็ยาวไปถึงนู่นเลยเนาะ
ทุกด้านก็จะ มีรั้วรอบขอบชิดเอาไว้ให้แล้วนะครับ
อ๋อมีรั้วทุกแปลงครบ
ครบทุกแปลงครับลูกค้าสามารถจะเลือกชมได้ว่าอยากได้
Okay.
สระอยู่ทางด้านไหนนะครับบริเวณที่ถมทางด้านไหนก็เลือกได้เราเห็นแปลงที่อยู่ด้านข้างตรงนู้นครับที่เราเห็นน่ะลูกค้าก็นำไม้ประดู่ไม้พยุงมาปลูกเห็นไหมครับ ก็สามารถจะปลูกได้ครับเพื่อเป็นร่มเงาเพื่อเป็นไม้ป่าเพื่ออนาคตเป็นไม้เกษียณก็ได้นะครับหรือว่าบางท่านไม่ได้เน้นเป็นไม้ป่าก็เป็นไม้ผลนะครับร่องสวนที่เราขุดไว้ให้เนี่ย ก็เหมาะสำหรับการปลูกพืชได้ทันที นะครับเพราะว่าระดับที่ขุดไว้เนี่ยน้ำไม่ท่วมแล้วนะครับคือปลอดภัย ก็จะแนะนำว่า ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อที่นะครับถ้าที่นั้นยังไม่มีการปรับพื้นที่เนี่ยก็อยากให้ลูกค้าไม่ถมดินก็ต้องมีการยกร่องขึ้นมาเพื่อว่าเวลาที่เราปลูกพืชช่วงหน้าฝนเนี่ยพืชจะได้ไม่ตายครับ
น้ำมีแล้วแล้วไฟล่ะครับผมไม่เห็นเสาไฟเลยพี่
ไฟฟ้าแปลงนี้รอขยายเขตนะครับเดี๋ยวสิ้นปีนี้เราจะทำการยื่นขยายเขตจากการไฟฟ้าเข้ามาในแปลง
สิ้นปีนี้มีแน่นอน
มีแน่นอนครับ
แถวนี้อยู่ในชุมชนไหมครับ
แปลงนี้นะครับอยู่ในชุมชนบ่อสำราญนะครับก็ จริงๆแล้วไม่ได้ใกล้กับเพื่อนบ้านมากเพราะว่าโครงการมันใหญ่นะครับว่าโครงการนี้ทั้งหมดประมาณ40กว่าไร่
ใช่ครับ เห็นกว้างมากเลยครับพี่
ครับ 40กว่าไร่แล้วก็มันมีการจัดโซนนะครับบางโซนเราก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนบ้านต่อไปในบริษัทจะเข้ามาทำบ้านเฟส6ในโครงการนี้นะครับก็จะมีบ้านสวนเข้ามาปลูกสร้างในบริเวณใกล้เคียงนะครับคือล็อกใกล้เคียงเนี่ยเราจะทำการปลูกสร้างบ้านสวนนะครับ
นี่นะฮะ
ที่ดินตรงนี้ก็จะมูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเริ่มมีคนเข้ามาอยู่อาศัยนะครับมีการ ทำบ้านสวนเพื่อทำการเกษตรเพิ่มเติมขึ้นมา
ที่นี่ใกล้สถานที่ราชการอะไรมั้งครับพวกโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ใกล้สถานที่ราชการนะครับ ถ้าเป็นสถานที่ราชการจะอยู่ในตัวอำเภอนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้า
อยากจะเข้าโรงพยาบาลอยากจะหาหมออย่างเงี้ยครับพี่
กลัวว่า อ๋อนะครับก็ไปตัวอำเภอนะครับประมาณ 10 กิโลนิดๆนะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้า
อำเภอเลย
จะอยากเอ๊ะแล้วจะมีของกินอะไรก็อยู่ใกล้ตลาดสักกระโจมก็ประมาณ5กิโล
5 กิโลเท่านี้เองเนาะ
ครับ มีตลาดโรงเกลือนะครับมีปั๊มปตทใหญ่นะครับแล้วก็มี ตลาดนัดทุกวันเลยนะครับเรียกว่าของกินเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะอด อยู่นี่สบายแน่นอนบรรยากาศดีครับตรงนี้โดยรอบก็
อืม
บรรยากาศดีมีนาข้าวนะครับมีสวนป่า นะครับ
เป็นโฉนดคุดแดงใช่ไหมครับพี่แปลงนี้
ใช่โฉนดครุฑแดงทุกแปลงครับโซนนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงทั้งหมดแล้วก็ที่ลูกค้าเห็น
Okay.
ตรงนู้นนะครับที่เป็นประตูเยอะๆตรงนู้นนะครับก็เป็น แปลงที่เราทำการติดประตูเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะทยอยติดทุกแปลงเลยนะครับเพื่อที่จะให้ครบ นะครับบางล็อกลูกค้าก็จะจองไว้แล้วก็มีครับแต่ก็ยังพอมีว่างนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะมาเลือกชมแล้วก็จองทำสัญญากันได้ทุกวันนะครับ
1ไร่เนี่ยถ้าเกิดว่า
ครับ
ลูกค้าอยากจะผ่อนแบบนี้ครับผ่อนปุ๊บแล้วมีต้นไม้ขึ้นมาปุ๊บปั๊บเลยเนี่ยพี่อันนี้พี่สามารถออกแบบอะไรให้ได้บ้างไหม
โอ้ เอา ปุ๊บปั๊บเลยหมายถึงว่าเราจะขายที่เปล่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวโครงการถัดไปเนี่ยหรือว่าในโปรเจกต์ในโครงการนี้แหละเราจะมีแปลงที่ทำการปลูกต้นไม้นะครับเป็นกล้วยเป็นมะม่วงนะครับเป็นขนุนนะครับเป็นไม้ผลต่างๆไม้ป่านะครับหรือว่าไม้กินใบเนี่ยเราก็จะดีไซน์ให้ปลูกในแปลงเลยโดยที่ว่าลูกค้าไม่ต้องคิดแล้วคือมาปุ๊บอุ๊ยถ้าชอบคือถูกใจปุ๊บจองแปลงนี้เลยก็มีครับเดี๋ยวเราจะทำแปลงตัวอย่างให้ดูว่า ในแปลงเนี่ยนอกเหนือจากว่าแปลงที่เป็นที่เปล่าแล้วเราจะมีแปลงที่ปลูกพืชให้ด้วยนะครับบางท่านอาจจะเอ๊ะอยากจะได้ที่แบบว่ามัน option เต็มแล้วนะครับ มีครบแล้วไม่ต้องมาคิดไม่ต้องแบบเอ๊ะเราจะปลูกอะไรดีนะตรงนั้นจะดีไซน์ยังไงหรือว่าตรงนี้จะปลูกอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวทางบริษัททำการออกแบบให้เลยนะครับบางทีลูกค้าบางท่านอาจจะต้องการแบบสำเร็จรูปแต่ตรงนี้มันเป็นกึ่งสำเร็จรูปอยู่นะครับบางท่านอาจจะชอบแบบว่ามีแบบสำเร็จรูปไหมมีครับเดี๋ยวเรา
อืม
Okay.
จัดการให้เลยตรงนี้
ใช่ผมก็ชอบแบบสำเร็จรูปมาถึงก็อยู่ได้เลย
นะครับ ก็แบบนั้นก็มีแล้วก็
โอ้เยี่ยมเลยฮะ
นอกจากนั้นนะครับนอกจากจะสำเร็จรูปแล้วในโครงการนี้อย่างที่นำเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราจะมีบ้านตัวอย่างด้วยเป็นบ้านสวนเกษตรถ้าใน option ที่มีบ้านด้วยเนี่ยก็จะมีทั้งบ้านมีทั้งสวนเกษตรมีทั้งแปลงผักมีทั้งไม้ผลไม้ใบไม้กินดอกจะมีครบเลยเรียกว่าท่านที่มาอยู่ตรงนี้สามารถที่จะ อยู่ได้ด้วยตนเองเหมือนเป็นตลาดย่อมๆในบ้านตัวเองในรั้วตัวเองเลยนะครับโดยที่ว่าไม่ไปตลาดก็มีของกินนะครับเรียกว่า รั้วรอบขอบชิดแล้วก็มีผักสวนครัวรั้วกินได้ให้กับ ทุกท่านที่มาอยู่อาศัยได้อยู่อย่างสบายด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าผมซื้อที่ดินแล้วไม่มีแบบบ้านอย่างเงี้ย
Okay.
ครับ
ครับผมจะ ขอแบบกับพี่เลยให้พี่ดีไซน์แบบบ้านหรือว่าขออนุญาตแบบบ้านอย่างเงี้ยพี่ทางบริษัทรับทำด้วยไหมครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มาผ่อนที่กับเราแล้วปุ๊บ อยากปลูกบ้านสามารถที่จะปลูกสร้างได้เลยนะครับทางบริษัทอนุญาตให้ปลูกสร้างเลยแล้วก็ถ้าไอเดียในการปลูกสร้างไม่มีเนี่ยเรามีแบบให้นะครับเรามีเสนอแบบให้ว่าแบบนี้ถูกใจไหมถ้าลูกค้าถูกใจก็สามารถจะให้บริษัทออกแบบให้ได้ด้วยนะครับ
รับเขียนแบบออกแบบให้ด้วย
เขียนแบบออกแบบให้ด้วยเรียกว่าครบ
โอ้ครบจบ พร้อมเลย
ใช่ครับ มาที่เดียวนี่คือครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชการล้อมรั้วการปลูกบ้านนะครับการขุดสระการถมดินเรามีบริการหลังการขายทั้งหมดนะครับลูกค้า
ได้ข่าวว่าแปลงนี้ราคาดีด้วยใช่ไหมครับพี่
ราคานะครับอันนี้คือราคาที่ เรียกว่า ปฏิเสธได้ยากนะครับออปชั่นเต็มแบบนี้นะครับเราผ่อนเพียงเดือนละแค่ 8,000 บาทนะครับ
เท่าไหร่นะครับ
8,000 บาทต่อเดือน
8,000 บาท
ครับ169 งวดผ่อนเดือนเพียงเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าที่จองก็สามารถจะชำระงวดแรกแล้วก็ใช้พื้นที่ได้ทันที
Okay.
โอ้โห 8,000
ครับเพียงท่านมีบัตรประชาชน1ใบเท่านั้นก็สามารถใช่ครับก็สามารถผ่อนที่ดินกับบริษัทได้เลย
แค่นั้นเอง โอ้โห ไม่เช็คอะไรทั้งนั้นพี่
ไม่เช็คเครดิตบูโรไม่เช็คว่าท่านทำอาชีพอะไรนะครับหรือว่าไม่ต้องมีคนค้ำและก็ ไม่ต้องดูประวัติทางการเงินใดๆทั้งสิ้นคือขอให้ท่านเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนมายื่นให้เราเห็นว่าท่านเป็นคนไทยสามารถผ่อนที่ดินกับทางเราได้เลย
No.
ทุกอาชีพเนาะได้หมด
ใช่ครับไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรเป็นอาชีพรับจ้างอาชีพเกษตรกรอาชีพราชการอาชีพรัฐวิสาหกิจอะไรได้ทุกอาชีพนะครับ
Okay.
สามารถจะผ่อนที่ดินกับทางบริษัทได้เลยครับ
เห็นแว่วๆว่ามีโปรโมชั่นอะไรด้วยนะครับพี่
ถ้าเกิดว่าท่านที่ทำสัญญาภายในเดือนธันวานี้นะครับเรามีโปรโมชั่นรับลมหนาวให้นะครับมีผ้านวมแจกน่ารักน่ารัก1ผืนครับสำหรับวันทำสัญญาด้วยครับนี่นะครับ นี่ครับ
โอ้นี่ครับแข็งแรงฮะ
มั่นคงแข็งแรงแน่นอน
นี่ครับ
นะครับ
เขย่าไม่ล้มครับ
นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้นะครับจะมีบริเวณที่มันเป็นคานนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเอาหินลงให้นะครับเอาหินลงให้
อ๋อ
สามารถจะวิ่งเข้าวิ่งออกได้อย่างสบายตรงนี้
ก็คือเสมอคานหน้าประตูเลย
ใช่ครับ เพื่อว่าเวลาที่รถเข้าเนี่ยจะได้เข้าออกได้อย่างสบาย
โอ้ถนนก็เป็นหินคุกถมให้เรียบร้อย
นะครับ ใช่ครับถ้าใดสนใจมีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 087-055-7832 หรือเข้ามาที่เพจบริษัทที่ดินมั่งคั่งหรือทักมาใน inbox นะครับ เพจบริษัทที่ดินมั่งคั่งนะครับติดตามชมใน YouTube ที่ดินมั่งคั่งได้ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางเลยนะครับฝากลูกค้าทุกท่านติดตามนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ในทุกกิจกรรมที่ทางบริษัทจัดทำขึ้นมานะครับ ลูกค้าท่านใดสงสัยอย่างไรอยากสอบถามข้อมูลหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรอยากให้บริษัทจัดทำที่ลักษณะอย่างไรก็สามารถจะ inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับอย่าลืมนะครับเบอร์โทร 087-055-7832 นะครับผมจะทำการรับสายท่านแล้วก็ให้ข้อมูลกับทุกท่านได้กระจ่างชัดนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปตัดสินใจได้นะครับว่าจะมาชมเมื่อไรหรือว่าจะจองเลยได้หมดครับทางเรายินดีให้บริการทุกรูปแบบนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าว่าผมจะพาไปชมที่ดินแปลงสวยๆแปลงไหนนะครับคุณภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ